หรือจะอัพขึ้นไปดีวะ ไม่เอาอะ แบบนี้แหละมั้ง
เหรียญตาไม่คุ้มนะ ไม่รู้มาเพื่อ
สำคัญที่สุดแหวน อันนี้อะไร
ก็เข้าห้องรออยู่ตอนนี้
ฮะ
หืม
อ๋อ เพิ่ม ถ้าเรากินไปมันจะไอ้นั่น
บัฟ
ได้รับบัฟเป็น โอ้ อันนี้สิบัฟ โอเค จบละ ต้องเป็นแกกินเข้าไปเท่านั้น ตอนนี้ฉันเลือด 9 มานา 280 คุณพร้อม
เลือด 7
จะ เอ้า โอเค ถ้าแกไม่กินก็ไม่ได้ ไปกันเลย
ไอ้ส้มหน้า
เตะเลย น้อย ทำไมต้องเป็นบอสน้ำแข็งด้วย ไม่เข้าใจ
อ่ะ นี่ไงว่าละ
ทำไมแกไม่หยิบอ่ะ
เอากล่องก่อน เข้าข้าง มันไม่มีกล่องเยอะเหมือนเดิมเลย อ๋อ อันนั้นมันเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอะไรหรอก เข้าข้างไม่อยากหาไปเลย
เก้า แกไม่หยิบทรายเหรอ จะหยิบเองก็ได้ มานาหมดก็ไม่รู้ด้วยแล้วนะ
มันซูมมานานแล้วนะ
ไม่ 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 คือปืนอันแรกอะศูนย์มานา แต่ทรายนะ น่าจะสาม โอเค
ก็มัน
บอสอะไร
มานาอยู่แล้ว
ระวัง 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 เฮ้ย บอสมันโดนบัฟปะเนี่ย เห็นลักษณะไหม
ที่มันเป็นตัวม่วงพวกพิษก็แรงอยู่ ถ้ายิงพิษเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้
ระวัง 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 โอ้ โดนอีกแล้ว
ลิงน้ำแข็ง ปิ้ว
เฮ้ย เดี๋ยวมันสไลด์ได้วะ อีซี่นุกนุก เฮ้ย ทำไมของดรอปน้อยกว่าเดิมวะ ธนูลิงหิมะ
โอ้ แมว เดี๋ยวธนูลิงหิมะเป็นไง
เออ ถ้าสมมุตินะ แกยิงใส่มอนเรื่อยๆใช่ไหม มันจะเสกน้ำแข็งออกมาเพื่อแช่แข็ง
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ซึ่งอัตราแช่แข็งเยอะมาก
แสดงว่าก็จะได้อินเด็กซ์เลย เพราะมันระดับแดง
เอาเข้าไปเลยดิ
นึกว่าธนูอากาศ
แกจำตอนที่ฉันแช่บอสได้ไหม เลือก เดี๋ยวฉัน
กระสุนยาวคริติคอล สามารถเจาะทะลวง
อันนี้ดูมีประโยชน์กว่านะ
พี่โอ ไอตัวนี้จะมีคอมโบนะ ถ้าเราใช้สกิลที่มันเป็นแบบยิงกระสุนออกมาหลายอันเนี่ย อัลติตัวนี้สามารถยิงกระสุนมาได้หลายทิศทางเลย
เนี่ยเราจะคอสเพลย์เป็นมิกุหรือยังไงเนี่ย นี่มันต้นหอมนะ
โอ้โห ปลากับดาบเก่า ลองใช้ธนูลิงหิมะดีกว่า ไม่เคยใช้ ปลาพันโง่เลยนั่น อันนั้นปลาพันนี่เฉยเหรอ
ใช่ ทำไมต้องปลา
What the dog doing?
ฟัน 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 มีปลาด้วยเหรอ ฟันโง่ ฟันโง่
นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นน้ำแข็งไหม
เออ
ยิง กด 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 กดยิงรัวๆ เลย กดยิงรัวๆ เลย
ก็ชาร์จมัน damage
เอาแบบนี้ดีกว่า อ้าว อ้าว
โบ
อ้าว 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 เจ็บ
ปืนตัวเองดีกว่า
อ้าว อ้าว เจ็บ
อือ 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 กระสุนมันเยอะ
Let's go.
ต้องกลับไปเอาดาบแทนธนูแล้วพี่โอ จะได้ปัดกระสุน จะได้ฟัน
Yo, somebody help. รู้สึกว่าถ้าเป็นหัวห้องมันได้ของเยอะกว่า
อุ้ย เลือด เลือด เลือด
ถ้าขอกลับไปเอาปืนก่อนนะ
ก็จะไปเอาดาบ เอาเป็นดาบปลาแล้วกัน อันนี้อะไร อ๋อ เคยใช้แล้ว กระสุนเด้งกลับ ก็ลืมเลือกไอ้ยิงสองทาง พวก ulti ก็จะ combo โหดมากเลย ลืมเลย จ้า
อู้ จำตอนเรา stun บอสได้ไหม
จับดึงเปง
มันบอสมา stun ไง มันโดนดึง
อูซี่ เฮ้ย ศูนย์ mana นะ
อยากหยิบก็หยิบไปดิ
ไม่ ปืนอันนี้ก็มันกระสุน
มันแป๊บหนึ่งเร็วไหม
เร็ว
ค่อนข้างจะเร็วแต่ <laughs> เดี๋ยว แต่ต้อง นี่มันบอสจากตอนที่แล้วนี่หว่า
มันโหดอยู่นะ
ดู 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 ดู
เดี๋ยวนะ ปิ้ว
อย่าให้มันได้ขยับ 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 อย่าให้มันได้ขยับ
slow บอส
ตีฟรีอีสปอร์ต
ตายซะ อื้อ skin ของนายอำเภอ เดี๋ยว skin นายอำเภอ จะครบละ
โอ้ ปืนมันโกงอย่างนี้
นายอำเภอก็มี skin ลิงนะ ถ้าก็เก็บครบก็จะได้ skin ลิงแบบไม่ต้อง craft
ลิงอะ
เออ skin ลิงเป็นบอสตัวเนี้ยแหละ แบบไม่ต้องใช้เหรียญฟ้าเลย
แล้วทำไมต้องเป็นลิงวะ พร้อมไหม
พร้อม
อันนี้มันพิษแบบ พิษแดงๆ ที่ไอ้พวกนั้นมันพ่นใส่เราไม่ใช่เหรอ
พิษอะไรแดงๆ ของเก้าเหรอ
ปกติมันต้องเป็นสีแดง
ธนูคิตันอีกแล้ว เอาไม่ใช่ ธนูคิตัน ไม่เคยใช้หรอก
ก็ใช่ไง ธนูคิตัน มันมี damage 2 นะ ปืนนี่ damage 12 บอสเป็นอะไรเช็คดิ
ปู
โอ้ ชัดเจน
ก็ชอบปูเงินมากกว่า ปูนี่ถึงแม้จะ
เออ ไอ้ตัวนี้แม่ง stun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  เย้โย่ somebody help. ตัวนี้แม่ง stun แม่ง stun stun เล่นระวัง เล่นระวัง ไอ้ตัวนี้ฮิวเลือดได้
ลืม ลืม